สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ <laughs> อยู่ที่ไหนกันเนี่ย
อันนี้อยู่โรงโรงหล่อ
อ๋อ
โรงหล่อพระ พุทธรังสีค่ะ
กำลัง พุทธรังสี
ตอนนี้กำลังอ่าเอาทองแท่ง
อ่าฮะ
มาวางเพื่อให้มันหลอมก่อน
โอเค โอเค
ใช่เดี๋ยวให้พี่อนันต์เข้าไปเขียนชื่อตรงทองแท่ง
ได้เลยครับ ได้ครับ โอเคครับ วันนี้อนันต์สัญจรก็ได้มาอยู่ที่โรงหล่อพระพระพุทธรังสีนะครับ ตำบลไร่ขิง อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม เพื่อมาร่วมในพิธีหล่อพระพุทธชินราชร่วมกับเพจโรงทานบุญเจิดจรัส จุดประสงค์ก็เพื่อจะนำพระพุทธชินราชไปถวายที่วัดธรรมนิมิตวนาราม ที่บ้านปอพาน จังหวัดร้อยเอ็ด ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบ กรกฎาคม ซึ่งตรงกับวันอาสาฬหบูชา วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาด้วยนะครับ วันนี้อนันต์สัญจรจึงถือโอกาสเก็บภาพบรรยากาศพิธีเททองหล่อพระมาฝากเพื่อนๆกันนะครับ หลังจากมีการสวดพิธีกรรมทางศาสนาเสร็จแล้วนะครับ พระอาจารย์ท่านก็มาเจิมพระพุทธรูปและก็วัตถุมงคล เพื่อจะนำไปแจกจ่ายให้กับผู้ที่ร่วมทำบุญในครั้งนี้ด้วยนะครับ และขั้นตอนนี้นะครับ น้องขวัญก็ได้นำแผ่นทอง ซึ่งมีรายชื่อของผู้บริจาคทั้งหมดมาใส่เตาหลอมเป็นขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่จะเททอง ใครยังไม่ได้จับจับใส่เออจับใส่
พี่นันใส่ยังพี่
ผมผมจับใส่ไปแล้วไม่เป็นไร
อันนี้ให้หมดเลยค่ะ จับสายเสียง จับสายสิญจน์
จับใส่ใส่
ยันตโพธิยาภูเตสักยานันติวัตโนเอวังต วิจโยโหหิจยันสุจยมังคเลอปปาจิตปังลังเกสีเสปะตวิ เนี่ยมาเอาโต๊ะมาเนี่ย เอารวม เอารวมก่อน เอาไม่รวมไม่รวมเลยเลย
อาปาตวะโมคติสุนาคาตันสุมังคลังสุปาปาตันสุโหติ สุขโตสุขโตจะสุเยตัง วจานิสุปตากินังกายกรรมังวาจาก
มังปตากินังปตากินังมโนกัมมังปณิเตเตปะ กินาปตากินานิกัตวานะละ ตาเตปตากิเนจยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยันสุชย รับระวังเลย กาเลอปาราชิตปาลันเกสี ปัตวิโภคะเลอภิเสเกตาปะ ทานังอาชาปะโตปะโมทติสุ อาตันสุมังคลังสุปาภา กินาปตากินานิกตวานลพันตาเต ปตากิเน
เดี๋ยวโทษ สาธุ สุดแค่นี้ ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ อันนี้ฐานฐาน อันนี้ฐานท่านนั่นตัวตัวลูก สาธุ หลังจากพิธีกรรมเททองหล่อพระเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ได้ถวายเครื่องสังฆทานสำหรับพระเก้ารูปด้วยนะครับ
โตโพธิยาโมเรตายานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยาสุจยมังคะเรอปราชิตปารังเกสี ปัทวิโภคะเรอภิเสเกตาปะ
พิธีเททองหล่อพระก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันนี้เสร็จสิ้นไปด้วยดีนะครับ อิ่มอกอิ่มใจได้บุญกลับบ้านอนันต์สัญจรขอขอบคุณเพจโรงทานบุญเจิดจรัสที่พามาร่วมทำบุญในครั้งนี้ และขอบคุณสถานที่ โรงหล่อพระพุทธรังสีด้วยนะครับ ทริปหน้าอนันต์สัญจรจะไปที่ไหนโปรดติดตามนะครับ ขอบคุณครับผม
เนี่ยทองล้นเบ้า
เป็นหล่อพระก็ได้
อืม
เอาไปเป็นมวลสารงานหน้า
ได้ครับได้ครับ บูชาก็ได้
บางคนเขาไว้ในหิ้งพระเนาะเฮียเนาะ
ครับครับปลุกเสกแล้ว
เพราะว่าอยู่ในพิธีแล้วไง
มีองค์อื่นเหลือแบบนี้
ใช่แบบ
มันศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว
ไหมคะให้หนูหน่อยได้ไหม
ชายันโตเรียบร้อย
อืม
ตรงฐานน่าจะเยอะ
อันนี้ฐานอันนี้ฐานครับ
อ
เยือะล้นล้นล้น
ม สวยสวยสวย
ครับเดี๋ยวผมไปทำให้เย็นก่อน
เดี๋ยวเขาซอยให้
ครับเดี๋ยวไปทำให้เย็นครับ
เออ เหมือนใบโพเลย